มาครับวันนี้มาเจอกับเฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมกับผมผมธราทรนะครับ ก็วันนี้มีรถที่ทำเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวกันนานๆ ผมจะมารีวิวตัวของรถ Isuzu กันเนาะตัวนี้เป็น Isuzu ที่เป็น Giga เนาะยังไม่ใช่ตัว New Giga นะครับเขาจะเรียกกันว่าตัวกันชนใหญ่กันนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวสุดท้ายและก่อนที่เขาจะเปลี่ยนไปเป็นตัว New Giga นะครับเดี๋ยวมารีวิวคันนี้กันดีกว่า มาครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้กันดีกว่าเนาะอ่าตัวนี้เป็นตัว Isuzu giga เนาะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับก็ มาเป็นตัว สิบสอง ล้อที่เป็นแท่นเตี้ยนะอ่ะสำหรับสเปคตัวนี้มาเป็นเครื่องอะไรก็สำหรับตัวนี้มาเป็นเครื่อง หก ยู แซด นะตัวนี้จะเป็นรุ่นฝาโหนกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะเป็นตัวเดียวกับตัวของ New Giga แล้วแต่ตัว New Giga เนี่ยเขาจะพัฒนาขึ้นอีกจากตัวนี้นะครับก็ตัวสลับตัวนี้มาเป็นเกียร์ธรรมดาเอ้ยไม่ใช่สิตัวเนี้ยมาเป็นเกียร์กึ่งออโต้นะกึ่งออโต้ของตัว Isuzu เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวของ Hino นะจะเป็น สิบสอง เกียร์เหมือนกัน อ่าเหมือนกันเลยเนาะอ่าเดี๋ยวผมพาดูตัวเกียร์ที่เป็นกึ่งออโต้ของ Isuzu ว่า คันเกียร์เป็นแบบไหนกันดีกว่า อ่ะ นี่ ปึ๊บ อ่ะตัวนี้อ่ะตรงนี้เนี่ยเป็นคันเกียร์ของตัวกึ่งออโต้ของ Isuzu เนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกันตรงนี้อ่ะ นี่ตัวนี้เป็นตารางการเข้าเกียร์ของเขาเนาะอ่ะก็เข้า N ให้เข้าตบซ้ายนะครับแล้วก็ถ้าถ้าถ้ากดกดเนี้ยลงนี่กดเนี้ยลงเนี่ยเข้าเกียร์ถอยได้อ่า จะเป็น safety ของเขาไม่ให้ เราเนี่ยพลาดไปเข้าเกียร์ถอยโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับสำหรับการเข้าเกียร์ D เนี่ยเราก็ตบมาเป็นด้านขวา อ่ะตบไปด้านขวาแบบนี้แล้วก็เขาจะมี shift ที่เป็นบวกลบอ่ะโดยการโยกขึ้นแล้วก็โยกลงแบบนี้ อ่ะมีนี่ นี่ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย N ตบขวาไป D slow เหรอน่าจะ slow แหละแล้วก็เกียร์ปีนสิบสองเกียร์เขาก็จะบอกไว้นะครับ เป็นหนึ่งถึงสิบสองตบลงก็คือจะลดเกียร์ตบขึ้นก็จะเพิ่มเกียร์แล้วก็ในตัว Isuzu เขาก็จะมีสวิตช์ที่เป็นสวิตช์ฉุกเฉินเหมือนกันนี่ อ่าก็จะมีเปิดปิดอ่าเปิดปิดใช้สวิตช์ฉุกเฉินแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยเขาจะมีอยู่สองเกียร์ คือสิบสองเกียร์ แล้วก็สิบหกเกียร์ที่เป็นกึ่งออโต้นะวิธีการใช้ก็เปิดสวิตช์แล้วก็บิดอ่า บิดตามอันนี้อ่าตัว R N นี่เราก็รู้อยู่แล้วว่า R คือเกียร์ถอย N คือเกียร์ว่างนะแล้วก็มีหนึ่ง สองที่เป็น คล้ายๆอักษรโรมันนะเป็นตัว I อ่าแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นสิบสองเกียร์อย่างอันเนี้ยเป็นสิบสองเกียร์ เข้า I ตัวแรกก็คือเกียร์หนึ่งฉุกเฉินหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นเกียร์สองแล้วก็ฉุกเฉินที่เป็นสองเนี่ยเขาจะเป็นเกียร์เกียร์สี่อ่าเป็นเกียร์สี่อย่างนี้ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการเข้าเกียร์ฉุกเฉินของตัว Isuzu นะครับ มาอันนี้เรามากันต่อเนอะกับ ภายนอกของตัวรถคันนี้นะครับ อย่างที่บอกเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ไปละ ช่วงล่างก็มาเป็นด้านหน้าก็มาเป็นแหนบเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังมาเป็นถุงลมที่เป็นสองเพลาสำหรับตัว Isuzu เนี่ยถุงลมของตัว Isuzu เขาจะมาเป็นอลูมิเนียมนะ อ่า แต่อย่างถุงลมของตัว Hino เจ็ดร้อยเนี่ยเขาจะมาเป็นเหล็ก แต่พอดีอันนี้ผมพอดีพ่นสีทับไปเนาะ ธรรมดาเขาจะเป็นสีอลูมิเนียมออกเงินเงินนะครับ อ่า แต่นี้ผม ทำต่อกระบะผมก็ทำสีเรียบร้อย ทำสีไปเรียบร้อยแล้ว เขาจะพ่นสีดำเข้าไปนะ สิบสองล้อแท่นเตี้ยเนี่ยมาเป็นสองเพลาทุกคันนะ สิบสองล้อแท่นเตี้ยเนี่ยเขาไม่มี เป็น เพลาเดียวเลยนะครับ นอกจากจะทำขึ้นมาเนาะ อ่า ส่วนตัวกระบะตรงนี้ก็มาเป็นกระบะท้ายลาดสะพานไฮดรอลิกสองตอนนะ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยผมทำเป็นปูยางเอา สำหรับปูยางเนี่ยเขาจะมีข้อดีคือค่อนข้างที่จะ พังยากกว่าไม้เนาะ ไม้อาจจะมีผุมีชื้น อ่า มีแห้งมีกรอบได้ แต่ตัวยางเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเนี่ยน้อยกว่านะ อ่า จะน้อยกว่า แต่ก็ก็มีข้อเสียเหมือนกัน คือตัวไม้เนี่ยมีโอกาสที่จะลื่นง่ายกว่า เอ้ย ตัวยางเนี่ยมีโอกาสที่จะลื่นง่ายกว่า ตัวไม้นะ อ่า แล้วก็ตัวไม้เนี่ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะเว้น พื้นไว้เพื่อให้น้ำเนี่ยหยดลงมา แต่ตัวยางเนี่ยไม่ต้องเว้น ไม่ต้องเว้นเลยนะครับ เอาปูยางทับไปเลยพื้นไปเลย อ่า ก็ตัวยาง สำหรับล้อเตี้ยเนี่ยเขาจะมาเป็นขอบ สิบเก้าจุดห้า ในคันนี้เนี่ยจะเป็น สองสี่ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้า เป็นตัว low profile ก็คือแก้มเตี้ยนะครับ อ่า อันนี้เรามาดูด้านในกันต่อ สำหรับเลขคัสซีอ่าเขาจะอยู่ตรงนี้นะสำหรับตัว Isuzu อ่า คร่าวๆ ภายในตัวรถเนี่ยก็ ออกแนวเดก้าอยู่นะครับ แต่ก็จะมีความทันสมัยมากกว่าตัวเดก้าเนาะ นี่อย่างตัวเกะเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้อ่า เข้าไปด้านในเดี๋ยวเห็นไหม นี่ กดลงหน่อยนี่ตัวเกะเขา อ่ะซูมหน่อย โฟกัสนี่ในเกะเขาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวเกะเขาก็จะมีอยู่ประมาณ สองเกะนี่มีตรงกลางกับตรงนี้ อ่า ตรงตรงนี้แล้วก็ไฟ นี่ไฟเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะ ไม่เหมือนพวกฮีโน่เท่าไหร่ อ่าแล้วก็ตัวแผงฝั่งคนขับนี่จะเป็นพวกตัวควบคุมต่างๆอยู่ด้านบนนะ อ่า แต่ถ้า เอ เจ็ดร้อย เนี่ยเขาจะเป็นเก๊ะอย่างนั้นเป็นเก๊ะเหมือนสองด้านเลย แล้วตัวควบคุมเขาอ่ะจะอยู่ช่วงตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ในส่วนของแผงเนาะตัวควบคุมก็ จะเป็นประมาณนี้ จะแตกต่างจาก Hino เอส เจ็ดร้อย ค่อนข้างเยอะ นี่แผงฟิวส์เขาจะมาแอบอยู่ตรงนี้เลย สามารถเปิดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ค่อนข้างที่จะง่ายมาก แล้วก็ตัวนี้อธิบายตัวแผงฟิวส์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ อ่าว่าทำอะไรได้บ้างเนาะอันนี้ให้ดูคร่าวๆ อ่า แล้วก็ ส่วนของคอนโซลตรงกลางเนี่ย เขาก็จะมีที่เก็บของ อันนี้น่าจะเป็นอุ่นร้อนอุ่นเย็นเหรอ มีสวิตช์ตรงนี้ด้วยว่า เนี่ยว่าเย็นร้อนด้วย อ่า แล้วก็อันนี้เป็นช่องเก็บของปกติทั่วไป ให้ดูภายในสภาพโดยรวมคร่าวๆอีกทีหนึ่งเนาะ อ่า ตัวเบาะก็มาเป็นเบาะผ้าเหมือนกันเลย แต่ออก จะเป็นสีน้ำเงิน แทนนะ ออกเป็นสีน้ำเงินแทน แต่ฮีโน่เนี่ยเขาจะออกมาเป็นโทนสีดำ สีเทาๆแทน อ่า โดยรวมสำหรับ ตัวรถ คันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับภายในนะครับ อ่ะก็วันนี้ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคันนี้นะครับ ก็โดยสรุปก็เป็นตัว Isuzu นะครับที่เป็น Giga นะอ่ะตัวนี้จะเป็นรุ่นก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็น Giga ละเครื่อง หก ยู แซด คันนี้มาเป็นเกียร์กึ่งออโต้มาเป็น สิบสอง ล้อแท่นเตี้ย สิบสอง สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยเนี่ยจะมาเป็น สอง เพลาเรียบร้อยเนาะผมต่อกระบะที่เป็นตัวท้ายลาดที่เป็นสะพานไฮดรอลิกสองตอนไป ความยาวเนี่ยความยาวสุดเลยเนาะสามารถขึ้นรถเกรดได้เลยนะครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ